ยะซองสวัสดีค่ะ ค่ะเข้าแล้วนะคะ หนูก็พา เอฟ ซี นะคะ ไปดูผลไม้นะคะ ผลไม้เนาะชนิดหนึ่งนะคะ ที่เขามีรูปทรงนะคะ ที่แปลกๆเนาะก็จะเป็นรูปทรงห้าเหลี่ยม แล้วก็ด้านหน้าเป็นห้าเหลี่ยมนะคะ แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นแฉกๆเหมือนดาวนะคะ ก็อ่าได้พา เอฟ ซี มาดูแล้วนะคะ ก็คือช่วงนั้นเนี่ยเขายังไม่ได้สุกเนาะยังไม่ได้สุกแล้วก็ลูกของเขาเนี่ยก็ยังจะเป็นสี เขียวๆอยู่นะคะ แล้วก็เขาก็มีดอกแล้วนะคะ ก็ให้ เอฟ ซี ได้ดูแล้วนะคะ ก็คือคลิปนั้นเราลงเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็คราวนี้นะคะ หนูก็ได้บอกไว้ในคลิปนะคะ ที่ลงเรียบร้อยแล้วนะคะว่าหนูจะพา เอฟ ซี มาดูอีกรอบหนึ่งนะคะ ตอนที่ผลไม้ตัวนั้นสุกเนี่ยมีลักษณะเป็นยังไงนะคะ วันนี้ก็ผลไม้ตัวนั้นสุกแล้ว เดี๋ยวเราไปดูด้วยกันนะคะ ว่าเขามีลักษณะสีสันเปลี่ยนแปลงไปขนาดไหนนะคะ ไปเราไปดูด้วยกันเลยค่ะ นี่ นี่ ลูกนี้นะ เขาแล้วคือที่ยังหนูบอกว่าหนูลงให้ เอฟ ซี ได้ดูนะคะ ก็คืออันนี้ อันนี้นะคะ ตัวนี้คือยังไม่สุกนะ ก็คือผลไม้ป่าลูกนี้นะคะ เขาจะมี อ่า ถ้าด้านหน้าเนี่ย มันจะเป็นรูปห้าเหลี่ยมเนาะ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยมันจะเป็นแฉกๆเนี่ย เหมือนดาวเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าแฉกนะนี่ เหมือนดาวเลย อันนี้ยังไม่สุกนะคะ นี่ อันนี้ยังไม่สุกนะ แล้วรูป ลูกที่สุกแล้วก็คือสีของเขาจะเปลี่ยนเป็นสีแบบนี้เลย นี่ เป็นสีม่วงนะคะ วันนี้หนูไม่ลืมนะ หนูพา เอฟ ซี มาดูแล้วนะคะ ก็คือถือว่าหลายสัปดาห์เลยนะคะ กว่าที่จะมาดูผลไม้ตัวนี้แล้วก็รู้นะคะว่าสุกแล้วนะคะ นี่ก็จะเป็นสีแบบนี้นะ อันนี้กินได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่ามีเยอะไหม น่าจะเยอะนะ เห็นแบบนี่ ลูกของเขาสุกเยอะแล้วนะนี่ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวจะให้ดู เพราะว่าอ่าลำต้นของเขาเนี่ยมันจะเป็นเถาเนาะ เป็นเถาแล้วก็มีทั้งลูกที่สุกแล้วก็ลูกที่ยังไม่สุกนะ นี่ อันนี้ลูกที่ยังไม่สุกนะนี่ เป็นสีเขียวอยู่นะ เดี๋ยวให้ดูเยอะๆก่อนเนาะว่าบริเวณที่พามาในวันนี้มีเยอะขนาดไหนนะ นี่ อันนี้ก็ใช่นะ นี่ ลูกนี้เลย เขาจะมีสีแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะดูหลายๆจุดเนาะ บริเวณนี้มีแล้วนะ เดี๋ยวเราจะเก็บด้วยนะคะ แล้วจะพาทุกคนมากินด้วยนะ ว่ามีรสชาติเป็นยังไงนะ มีเยอะค่ะตรงนี้ อย่างที่บอกนะเขาจะเป็นเถาไปเลย โอ้โหบริเวณนี้สุกเยอะมากเลย หลายอันเลยนะคะ นี่ สีสันเปลี่ยนไปเยอะเลยจากที่เขียวๆนะคะ ก็จะเป็นสีตัวนี้เลยนะคะ สวยมากเลยค่ะสวยมาก รูปทรงก็แปลกเนาะ สีก็สวยนะคะ นี่สีสีก็สวยนะเดี๋ยว เออใช่เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ดูนะใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปเขาแล้วนะคะก็คืออันนี้คือหนูพามาดูนะคะก็คือลูกที่เขาสุกแล้วก็สามารถที่จะ นำมารับประทานได้แล้วนะคะแล้วก็หนูจะไปดูเนาะรู้สึกว่าเห็นแล้วนะคะว่า เอ่อ ดอกของเขาเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวจะให้ดูนะรู้สึกว่าช่วงนี้ก็ดอกของเขาก็ยังมีอยู่นะคะ ค่ะก็คลิปเขาแล้วนะคะที่หนูมาถ่ายทำให้ เอฟ ซี ดูนะคะก็ผลไม้ตัวนี้นะก็อย่างที่ให้ดูนะคะคือดอกของเขาจะเป็นแบบนี้เหมือนกับ ระฆังคว่ำนะคะนี่อันนี้ สีด้านในจะออกแนวแบบ มีสีม่วงๆอยู่ข้างในนะคะ อันนี้เป็นดอกของเขานะ แล้วก็ใบของเขาก็จะขนๆประมาณนี้ แล้วก็รูปอันนี้เป็น อ่า รูปผลไม้นะคะที่ยังไม่สุกนะนี่อันนี้เขาแล้วหนูลงให้ดูแล้วคลิปหนึ่งนะคะ แล้วก็ วันนี้ก็คือ มาเก็บผลไม้ตัวนี้นะคะเก็บเฉพาะลูกที่สุกนะอันนี้ยังไม่สุกนะลูกนี้คือยังไม่สุกเลย แล้วก็ลูกนี้ด้วยนะคะ ถ้ายังไม่สุกเนี่ยเราอย่าไปรับประทานนะคะ ผลไม้ตัวนี้นะ อ่าอันนี้ก็ใช่นี่ อันนี้คือเขาจะเป็นแบบอย่างที่หนูให้ดูนะคะคลิปเขาแล้วนะมันจะเป็นเถาแบบยาวๆเลยนะคะนี่ อันนี้เป็นเถายาวๆแล้วก็เลื้อยเรื่อยๆไปนะคะ จะมีทั้งดอกมีทั้งลูกนะ แล้วลูกก็ยังไม่สุก ก็มีนะคะ แล้วก็มีลูกที่เขาสุกแล้วนะคะก็มีนะคะอย่างเช่น บริเวณนี้นะคะเปลี่ยนสีไปเยอะมากเลยนะเดี๋ยวเรามาเก็บด้วยกันค่ะเก็บด้วยกันแล้วก็เดี๋ยวเราจะ มารับประทานนะว่าเขามีรสชาติเป็นยังไงบ้างนะคะ ค่ะหนูก็พา เอฟ ซี นะคะมาดูผลไม้นะคะที่อ่า ภาษาไทยนี่หนูก็ไม่รู้จักนะคะว่าเขา เรียกว่าอะไรนะคะแต่รู้แต่ภาษาม้งเนาะนะคะภาษาม้งเนี่ยผลไม้ตัวนี้เขาจะเรียกว่า จือกัง จือ กลางเหล่าเก้านะคะ ก็เดี๋ยวเราจะเก็บแล้วนะคะ เมื่อกี้หนูก็ได้ให้ เอฟ ซี ดูแล้วนะคะว่าช่วงนี้เขาสุกเขามีสีสันที่เปลี่ยนไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเก็บกันนะ มีเยอะมากเลยนะคะ ไม่ใช่ไม่เยอะนะ เยอะด้วยนะคะ นี่ อันนี้เก็บแล้วนะแบบนี้ สีของเขาจะออกสี โอ้ย <laughs> สีม่วงๆนะคะ กินได้ค่ะ มีรสชาติเป็นยังไงนะ เดี๋ยวเรามากินด้วยกันค่ะนี่ ก็ เขาจะมีรสชาติแบบ หอมหวานนะคะ แล้วก็มันจะมี ความเย็นอยู่ในตัวด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะเก็บด้วยกันนะคะ จะเก็บเฉพาะลูกที่เขา ออกเป็นสีม่วงๆแบบนี้เนาะ ที่เขาสุกแล้วนะ อันนี้เก็บเฉพาะลูกที่สุกๆนะ ลูกที่แบบ ยังสีเขียวนี่เราจะไม่เก็บนะคะ อันนี้เก็บได้แล้วนะคะ เราจะมาดูว่า บริเวณที่พา เอฟ ซี มาดูเขาแล้วนะคะ มันจะ มีกี่ลูกนะคะ แต่ก็น่าจะเยอะนะ เพราะหนูก็เห็นแบบ มีเยอะเหมือนกันนะคะนี่ อันนี้ ลูกนี้ก็น่าจะเก็บได้แล้วนะคะนี่ อันนี้นะน่าจะเก็บได้แล้วนะคะ บริเวณนี้ก็เยอะนะนี่ ที่เลื้อยขึ้นมาบนต้นก็เยอะนะคะ อันนี้เดี๋ยวนะแป๊บนึง อันนี้ก็เก็บได้ค่ะ อันนี้ก็จะเก็บแล้วนะ เก็บด้วย อันนี้ อันนี้สีคงจะขึ้นสีเต็มที่แล้วนะคะ ก็จะประมาณนี้ ม่วงแบบเข้มๆเลย เก็บเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวเราลองมาดูนะว่ามันจะ ได้เยอะขนาดไหนนะ แต่คิดว่าน่าจะเยอะนะคะ เพราะว่าหนูก็แบบ เห็นแบบ บริเวณนี้มีเยอะนะคะ เก็บเรื่อยๆนะคะ ขึ้นเยอะนะ ไม่ใช่ไม่เยอะ แต่เราจะเก็บเฉพาะที่มีสีเนาะ สีม่วงๆอย่างเดียวนะคะ ถ้าสีไม่ขึ้นจะไม่เก็บนะนี่ ค่ะนี่ก็เป็นผลไม้ป่านะคะ รูปทรงแปลกๆนะคะ ก็เก็บได้ประมาณกำมือหนึ่งนะ ก็ อย่างที่บอกนะคะ เว- เวลาที่เรารับประทานเนี่ย เอ่อ จะรู้สึกว่าเขามีรสชาตินะคะ หวานแล้วก็หอมนะคะ แล้วก็มีแนวแบบเย็นๆนะคะ ก็ อ่าช่วงนี้ก็สุกแล้วนะคะไม่ใช่ไม่สุกนะถ้าสุกก็ ลูกของเขาจะเป็นสีม่วงๆนะคะนี่หนึ่งกำมือเลยนะคะก็คือเมื่อกี้ได้พาทุกคนไปเก็บแล้วนะ ก็เก็บได้ขนาดนี้นะคะก็เป็นผลไม้ป่านะคะที่แบบ เราสามารถพบเห็นได้ทั่วไปเนาะ ก็ถ้า เอฟ ซี ทั้งไหนนะคะที่ดูอยู่แล้วก็รู้จักนะคะว่าคำเมืองหรือว่า ภาษาไทยเขาเรียกว่า ผลอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะคะอันนี้นะคะ ก็อย่างที่บอกนะคะถ้าไม่รู้จักภาษา ไทยหรือว่าภาษาคำเมืองเนี่ยหนูจะใช้เป็นภาษาม้งนะคะถ้าหนูรู้ว่า ภาษาม้งเขาเรียกว่าลูกอะไรหนูก็จะเรียกให้ เอฟ ซี ดูนะคะอันนี้ภาษาม้งเราเรียกว่า จื้อ ก้างเล่าเก้าจื้อก้างเล่าเก้านะคะอันนี้เป็นภาษาม้งนะคะ แล้วถ้าใครที่ดูอยู่แล้วก็รู้จักนะคะก็สามารถคอมเมนต์มาบอกชื่อกันได้นะคะก็คลิปนี้ก็ขอตัวลาเพียงแค่นี้ก่อนค่ะแล้วก็เดี๋ยวเราค่อยไปเจอกันในคลิปต่อๆไปค่ะ